รู้ไหมว่าทำไมเมืองกระบี่ จึงมีสัญญาณไฟจราจรมนุษย์โบราณ รูปร่างแปลกตา คำตอบอยู่ที่ การขุดพบซากฟอสซิลกรามบนด้านขวา พร้อมฟันห้าซี่ และกรามล่างขวา พร้อมฟันอีกสองซี่ ณ เหมืองถ่านหินลิกไนท์อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ สิ่งนี้นำไปสู่การจารึกหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเมืองกระบี่ ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของมนุษย์เอเชียยุคต้น ฟอสซิลนี้เป็นของสิ่งมีชีวิตโบราณที่ชื่อว่า สยามโมพิเทคัส อีโอซินัส อยู่ในสายพันธุ์โฮมินิดหรือโฮมินอยด์อายุประมาณ สามสิบห้า ล้านปี นอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกมนุษย์อายุ สี่หมื่นสามพัน ปี บริเวณหลังโรงเรียนบ้านทับปริก และที่ถ้ำหมอเขียว อายุประมาณ สองหมื่นห้าพัน ปี ทั้งหมดนี้คือที่มาของสัญญาณไฟมนุษย์โบราณ เพื่อให้คนรุ่นหลังระลึกถึงต้นกำเนิดอันล้ำค่าของมนุษย์ในเมืองกระบี่ นี่ไม่ใช่แค่สัญญาณไฟ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งรากเหง้าของมนุษยชาติ